สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาติว ไอ ซี Plan กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับบทที่หนึ่งก็จบลงไปแล้วนะครับ วันนี้จะมาติวในส่วนของเนื้อหาสรุปแนวข้อสอบกันนะครับ สำหรับบทที่หนึ่ง ปัจจัยแวดล้อมการลงทุน จะเป็นการออกข้อสอบนะครับ ทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันสำหรับบทที่หนึ่งนี้ ซึ่งผมเนี่ยได้ เตรียมนะครับ เรื่องของแนวข้อสอบเอาไว้อย่างละ สอง ข้อนะครับ ในแต่ละหัวข้อนะครับ ระบบเศรษฐกิจอย่างง่าย สอง ข้อ การเคลื่อนไหวของเงินทุน สอง ข้อ โครงสร้าง ตลาดการเงินของไทย สอง ข้อนะครับ เรามาดูกันว่าระบบเศรษฐกิจอย่างง่ายนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง สมาชิกของระบบเศรษฐกิจมีใครทำหน้าที่อะไรยังจำกันได้ไหมครับ ระบบเศรษฐกิจมีสมาชิกอยู่ สาม ส่วนด้วยกัน คือ หนึ่ง ภาครัฐ สอง ภาคเอกชน สาม ภาคธุรกิจนะครับ ในแต่ละส่วนนะครับ สำหรับหน้าที่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจอย่างง่ายแล้วนะครับ ซึ่งในบทที่หนึ่งนี้นะครับ จะเห็นเป็นกระแสหมุนเวียนของภาคธุรกิจกับภาคครัวเรือนนั่นเองนะครับ คำถามต่อมา ปัจจัยการผลิตเป็นของใคร ปัจจัยการผลิตนะครับ มีอะไรบ้าง ที่ดิน แรงงาน ทุน แล้วก็ผู้ประกอบการนะครับ ปัจจัยเหล่านี้เป็นของภาคครัวเรือนนะครับ ภาคครัวเรือนจะทำหน้าที่ขายสิ่งเหล่านี้ให้กับภาคธุรกิจ สิ่งที่ได้มาก็คือรายได้กลับมาที่ภาคครัวเรือนนะครับ และข้อที่สามครับ กระแสหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจคืออะไร ก็คือกระแสหมุนเวียนของระบบเศรษฐกิจอย่างง่ายนั่นเอง เป็นรายได้ที่เข้าภาคครัวเรือน และเป็นค่าใช้จ่ายออกจากภาคครัวเรือนนะครับ หลักๆเนี่ยให้เราเป็นมุมมองในภาคครัวเรือนเป็นสำคัญนะครับ ต่อมาหัวข้อย่อยต่อมาครับ การเคลื่อนไหวของเงินทุน การเคลื่อนไหวของเงินทุนนะครับ ในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน จำได้ไหมครับ แบบแรกจากผู้มีเงินออมไปยังภาคธุรกิจแบบโดยตรง สอง จากผู้มีเงินออมไปภาคธุรกิจโดยผ่านตลาดการเงิน และ สาม ครับ ผู้มีเงินออมผ่านตัวกลางทางการเงินนะครับ หรือที่เรียกว่าระบบการเงินไปยังภาคธุรกิจนั่นเองครับ อันนี้มีโอกาสออกข้อสอบสูงมากนะครับ มีโอกาสออกข้อสอบสูงมาก ต่อมาครับ เงินทุนที่ผ่านตลาดการเงินมีใครเป็นตัวกลาง ตัวกลางในที่นี้คือวานิชธนกิจนะครับ วานิชธนกิจ Investment Banking นั่นเองนะครับ จะเข้ามาช่วยทำราคาหุ้นกู้ ทำราคาหุ้นสามัญ แล้วนำเสนอขายให้กับผู้มีเงินออมนะครับ ต่อมา เงินทุนที่ผ่านระบบการเงินมีใครเป็นตัวกลางนะครับ ระบบการเงินก็จะมีภาคธนาคารนะครับ ธนาคารพาณิชย์เป็นตัวกลาง ระบบการเงินคืออะไร ในระบบการเงินนี้ครับ ผมจะฝากให้ทุกคนนะครับไปอ่านเพิ่มเติม เพราะว่าเป็นการ จำนะครับว่าระบบการเงินนะครับคืออะไรมีหน้าที่อะไร อันนี้ฝากหัวข้อหนึ่งนะครับไปอ่านในหนังสือเอานะครับ ต่อมาหัวข้อย่อยถัดมาครับ โครงสร้างของตลาดการเงินของไทยมีอะไรบ้างนะครับ จำได้ไหมครับ ตลาดการเงิน มีองค์ประกอบอยู่ทั้งหมดสามตลาดด้วยกัน ตลาดตราสารพื้นฐาน ตลาด อนุพันธ์ แล้วก็ตลาดเงินตราต่างประเทศ หลักๆนะครับ ข้อสอบเนี่ยจะออกที่ตลาดตราสารพื้นฐานนะครับ ที่มีตลาดเงินและตลาดทุนเป็นองค์ประกอบร่วมเข้ามานะครับ คำถามต่อมาครับ ตลาดเงินและตลาดทุนแตกต่างกันอย่างไร หลักๆ ตลาดเงินเป็นตราสารที่มีอายุน้อยกว่าหนึ่งปี ตราสารเหล่านั้นจะมีหน่วยเป็นวันนะครับ สามสิบวัน หกสิบวัน เก้าสิบวัน หนึ่งร้อยยี่สิบวัน หนึ่งร้อยห้าสิบวัน หนึ่งร้อยแปดสิบวัน เป็นต้นนะครับ และตลาดทุน ตราสาร ที่มีอายุมากกว่าหนึ่งปี นะครับ ต่อมา ตลาดแรกนะครับ ข้อต่อมาข้อสามกับข้อสี่รวมกันเลยนะครับ ตลาดแรกและตลาดรองของตลาดตราสารหนี้และตลาดตราสารทุนมีหน้าที่อะไร ตรงนี้แหละครับออกข้อสอบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าเขาอยากรู้ความเข้าใจครับว่าตลาดแรกทำหน้าที่อะไร นะครับ ตลาดแรกมีหน้าที่นะครับในการนำเสนอขายให้กับประชาชนนะครับ เป็นการขายระหว่างภาคธุรกิจ เสนอขายไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้ หุ้นสามัญ หลักทรัพย์ต่างๆ ต่อประชาชนโดยตรง เงินที่ได้จากประชาชนเนี่ยจะเข้าสู่สู่ธุรกิจโดยตรง แต่ในทางกลับกันครับ เมื่อขายตราสารเหล่านั้นออกมาแล้ว ขายหลักทรัพย์ออกมาแล้ว หลักทรัพย์เหล่านั้นจะมีสภาพคล่อง อยู่ในตลาดรอง ตลาดรองคือการเปลี่ยนมือกันระหว่างผู้มีเงินออมหรือนักลงทุนด้วยกันเอง หากว่าตราสารไหนนะครับ เป็นที่นิยม ก็จะมีสภาพคล่องสูง นะครับ ตราสารไหนที่ มีสภาพคล่องต่ำก็อาจจะไม่ค่อยนิยม เพราะว่ามันเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ยากนั่นเองครับ อันนี้คือหน้าที่นะครับที่ผมสรุปไว้อย่างคร่าวๆ แนวโน้มนะครับของแนวข้อสอบของบทที่หนึ่งที่ว่าออกสามข้อเนี่ยผมเก็งออกมาเนี่ยในทั้งหมดสามหัวข้อย่อยนะไม่ว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจอย่างง่ายการเคลื่อนไหวของเงินทุนโครงสร้างตลาดการเงินของไทยเนี่ย รูปแบบออกมาที่ทุกท่านเห็นในในที่นี้เลยนะครับถ้าหากว่า ดูดูคลิปที่ทำสรุปไว้ให้แล้วยังไม่เพียงพอนะครับ สามารถกลับไปดูในหนังสือได้ แต่หลักๆเนี่ยคลิปที่ผมทำมาเนี่ยก็จะเป็นการ สรุปโฟกัสไปที่เนื้อหาแล้วว่าโอกาสที่จะออกข้อสอบมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ สำหรับบทที่หนึ่งก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราจะไป part ต่อไปในบทที่สอง สาม สี่ ต่อไปครับ สวัสดีครับ